สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำปลาไร้ก้างนะคะ ผัดพริกแกงค่ะ เครื่องปรุงก็พริกแกงแดงนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ แป้งจะเอามาคลุกกับเนื้อปลาที่เราสไลด์ไว้นะคะ ก็จะมีพริกจินดานะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ ให้เผ็ดๆนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เริ่มจากการทำปลาเลยนะคะ ก่อนที่จะทำปลาดิฉันขอซอยมะกรูดก่อนนะคะ เพื่อให้ซอยเป็นฝอยๆเลยนะคะ เอาไว้โรยนะคะ ตอนเราผัดพริกแกงนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ซอยนะคะ ใช้มีดคมๆนะคะ ซอยเป็นเล็กๆค่ะ เวลาใส่ใบมะกรูดนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ ใบมะกรูดก็ได้แล้วนะคะ ใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ แบบนี้เลย พริกจินดานี่ก็จะทำให้เพิ่มความเผ็ดนะคะ ความเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้ดูสวยงามด้วยนะคะ ดิฉันล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็สไลด์เลยค่ะ ส่วนตัวหัวกับตัวก้างดิฉันจะเอาไปทอดนะคะ เพื่อทำตัวให้สวยๆนะคะ ดิฉันก็จะสไลด์แบบนี้เลยนะคะ มีดต้องคมนะคะ เลาะเลยค่ะ วันก่อนดิฉันทำคลิปห่อหมก ดิฉันก็ใช้ปลาอันนี้ทำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ดิฉันไม่อยากทอดแบบทั้งตัวนะคะ ดิฉันจะเอาแต่เนื้อนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวก้างนะคะ จะติดอยู่ที่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดก็จะกรอบนะคะ แล้วก็จะแล่เลยนะคะ ต้องระวังมือหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เนื้อแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ดิฉันจะเอาเกลือโรยนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีความเค็มนะคะ แล้วเอาไปทอดนะคะ ดิฉันจะโรยเกลือเลยค่ะ เพื่อให้ปลามีรสชาตินะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาแป้งนี้โรยนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวเอาไปทอดนะคะเพื่อนๆ ส่วนเนื้ออันนี้นะคะ ดิฉันจะสไลด์เลยนะคะ สไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆหน่อยนะคะ เพื่อง่ายต่อการทอดนะคะ ง่ายต่อการรับประทานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ปลานี่ต้องเอาไปล้างเกลือให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะมาทำอาหารนะคะ เพื่อดับคาวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเพิ่มรสชาตินะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ตัวปลามีรสชาตินะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ โรยไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ ไม่ต้องโรยเยอะนะคะ โรยพอประมาณค่ะ พอให้เวลาเราไปทอดแล้ว ปลาเขาเป็นชิ้นไข่ชิ้นมันนะคะ เสร็จแล้วก็ เตรียมไปทอดกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จในส่วนของปลาแล้วนะคะ ไปทอดกันเลยค่ะ ก่อนน้ำมันจะร้อนนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูเป็น1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้ปลาไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ทอดเสร็จนี้จะกรอบดีเลยค่ะ เราจะทอดตัวปลาก่อนเลยนะคะ ทอดพอให้เซ็ตตัวนะคะ แล้วก็กลับด้านเลยค่ะ จะต้องทอดใจเย็นๆนะคะ เพื่อให้เราได้ทานปลาทั้งตัวนะคะ ต้องให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ให้ทานได้ทั้งกระดูกเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาขึ้นนะคะ เร่งไฟแรงๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้อมน้ำมันนะคะ ในส่วนของตัวปลาก็ได้แล้วนะคะ ความกรอบ เลิศเลยค่ะ กรอบมากนะคะ ดิฉันก็จะเอาขึ้นเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ จะไม่ติดกระทะเลยนะคะ ถ้าเราใส่แป้งนิดหน่อยนะคะ และในน้ำมันเราใส่น้ำส้มสายชูไป สักช้อนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเนื้อนี่เราจะทอดไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็กรอบแล้วค่ะ 2-3 นาทีก็ได้แล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อนลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้ว รสชาติเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ไปซื้อข้าวทานแพงนะคะ เพราะว่าปลาก็ราคาสูงนะคะ แล้วเขาก็ต้องมาทอดมาผัดพริกแกงราดให้เรานะคะ เดี๋ยววันหลังนี้ฉันจะทำผัดสามรสนะคะ ก็จะกรอบเหลืองทองประมาณนี้เลยนะคะ จะเอาขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ กรอบมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ทำกับข้าวอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ เอาขึ้นเลยนะคะ เหลืองทองสวยงามมากเลยค่ะ เหลืองทองประมาณนี้เลยนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ พริกแกงเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พริกแกงบางทีก็จะเค็มนะคะ ดิฉันจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าตอนทอดดิฉันก็ได้เอาเกลือโรยเนื้อปลานิดหน่อยนะคะ เขาก็จะมีความเค็มนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดพอให้หอมนะคะ หอมมากเลยค่ะพริกแกง จะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องผัดไฟแรงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำน้ำเยอะนะคะ เราต้องทำน้ำขลุกขลิกนะคะ เวลาเราราดตัวปลาจะได้น่ารับประทานนะคะ ปรุงเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสค่ะ 1ช้อนชานะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่จะทำให้รสชาติดีมากเลยนะคะ หอมนะคะ จะอร่อยกว่าน้ำตาลทรายนะคะ รสชาติจะออกหวานนะคะ แล้วก็เค็มตามนะคะ น้ำปลาดิฉันจะใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ ปลาทอดกรอบผัดพริกนี่จะต้องหวานนำนะคะ เค็มตามนะคะ ดิฉันอยากได้หวานอีกนิดนะคะ ขอเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนะคะ ชิมครั้งสุดท้ายนะคะ perfect แล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ดิฉันจะโรยมะกรูดเข้าไปหน่อยนะคะ โรยเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปโรยที่ตัวปลาอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะราดเลยนะคะ ว้าว น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะตกแต่งเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่เลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เรามีของเราเองนะคะ ใส่เลยค่ะ น่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ โอ้ ถ้าจะแซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิ้นโตๆเลยค่ะ ปลากรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ความกรอบ perfect เลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ วันนี้ดิฉันต้องเบิ้ลข้าวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าอาหารถูกปากนะคะ จะทานข้าวเยอะเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ อาหารอร่อยแซ่บๆ ทานแล้วติดใจเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ แซ่บๆค่ะ สีสันสวยงามนะคะ รสชาติแซ่บมากค่ะ เวลาทำนี่ทานข้าวเยอะแน่นอนค่ะ ตัวปลาก็กรอบนะคะ เนื้อปลาก็กรอบค่ะ รสชาติหวานแล้วก็เค็มนะคะ เผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ รับรองความเผ็ดค่ะ ดิฉันทานรสจัดนะคะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติดีค่ะ แซ่บมากค่ะ ถ้าได้ทำแล้วก็เบิ้ลข้าวแน่นอนค่ะ ดิฉันการันตีเลยค่ะว่าต้องทานข้าวเยอะแน่นอนค่ะ เพราะว่ารสชาติจัดจ้านมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ทำก็ไม่ยากค่ะ อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึง แต่ก็โอเคค่ะ วิธีทอดปลานะคะ ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะเลยนะคะ ดูในคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ